Wolf in Sheep.
สารในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้อาร์ตมันป๊อปนะครับ เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแดก วันนี้นะครับก็นี่โห super update เป็นหูฟังที่ แหม่กำลังฮอตฮิตมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือแตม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  Nothing Ear อ่ะผิดด้านถูกป่ะเนี่ย Nothing Ear A นะครับ นี่เป็นตัวเล็กจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีมาด้วยเป็นตัวใหญ่ Nothing Ear คือเขาไม่ยอมเรียก Nothing Ear สาม ด้วยนะ เรียก Nothing Ear เฉยๆทำเป็น Apple ไปได้ <laughs> คือแล้วกูจะรู้ได้ยังไงใช่ไหม รูปร่างมันค่อนข้างต่างจากเดิม อ่า ไอตัว Nothing ใหญ่นะ เดี๋ยวค่อยลอง แต่ว่าตัวที่น่าสนใจกว่าคือตัวนี้ตัวเล็ก เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เดิมทีเนี่ยมันจะเป็นตัว stick ใช่ ซึ่งตัว stick เนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์ มาเป็นตัว A แทนตัวนี้ สเปคใกล้กันมากสเปคใกล้กันมาก ห่างกันนิดหน่อย เรื่อง High Res นิดหน่อย แล้วก็อะไรวะจำไม่ได้แหละ ตารางเทียบให้ดูแล้ว <laughs> ขึ้น เออ แต่ว่าตัวนี้สีเหลืองนี่เป็นที่ฮอตฮิต มากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมา test กันดีกว่าวันนี้ เริ่มต้นก็จะต้อง Unbox Unbox นะครับตามตามตาม กล่องเล็กยังไงวะ ฉีกครับฉีก อ่าข้างใน เปิดมาก็จะเจอ ตัวเคสเลยนี่เดี๋ยวค่อยมาดู อ่ะแกะนะครับข้างล่างนี่เขาจะมีให้ดึงมาตึ้ง ข้างล่างก็จะเป็น สายแน่นอนสาย ยู เอส บี ซี ชึบต่อมานะครับไอ้โหเนี่ยเนี่ย นี่วิตามินซีอ้าวไม่ใช่ ตริงโอ้โห มีสองคู่นะครับ S กับ L แล้วก็แน่นอนก็คือใส่อยู่เป็นไซส์ M นี่เป็นไง สวยใสเหลืองแปรดแปรดแปรดนี่ มาดูกันหน่อยนี่ เป็นไงให้ดูนะครับ เป็นยังไง นี่ โชว์ตัวอ๋อไม่มีคำว่าผิดหวังถูกด้านปะเนี่ย <laughs> อ่าเนี่ยไม่เป็นไรอะช่างแม่ง นี่อ่ะเคสให้ดูเคสนี่ตรงนี้เป็น magnet อ่าใช้ได้นะเมื่อมี ANC นะครับ เราก็จะต้องลงแอปก่อนนะครับ ซึ่งแอปเนี่ยเขาก็จะมีมาให้จากนี้ มีมาให้ตั้งแต่คู่มือยันตัวเปลือกสแกนเอาปรึมพอสแกนไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ Nothing X อ่าเป็นแอปตัวนี้นะครับ ตัวเล็กเนี่ยจะแบบทำอะไรได้น้อยกว่า แต่เท่าที่ดูอ่ะ อี คิว ได้ก็พอแล้วจริงๆส่วนตัวนะ อันนั้นมันเหมือน Expert อี คิว อ่ะ เราโอเคแล้ว อ่า เรียบร้อย Open ปังขึ้นมา allow allow start ดึงดึงอ่าอะไรอีกอะ allow access information how help build better thank you allow to connect scanning ครับ นี่ขึ้นเลยนะครับ Pair mode ก็คือใส่ไว้ในเคสนะครับ กดชราบเข้ามาเป็นไงว้ายไฮโซหัวหิ้ว setting พนาราม pair โชเดะว้านี่ save set up นี่เขาก็จะบอกครับ single pinch เป็น play pause double เป็น skip forward triple เป็น skip back pinch and hold เป็น noise control that's all ขึ้นมาแล้วแน่นะครับ ให้ดู มี firmware update อัปเดตก่อน เขาก็จะบอกว่า ต้องใส่หูฟังนะครับ กลับไปที่เคส อ่าแล้วห้ามปิดนะ ห้ามปิด แล้วต้องมีแบต อย่างน้อย สามสิบ อัปเดตแล้ว เร็วจังวะ <laughs> ไม่ทันตั้งตัวเลย โอเค อ่า จะมีบอกว่าเคส เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะมี อี คิว อ่า อี คิว ป้ามเป็น อี คิว แบบ Balance More Bass Voice อะไรก็ว่าไป จัด Custom อ่า อะไรเราเอา Setting ปกติเข้ามาเลย Set Control ได้นะครับ สิ่งที่เรา ต้องการเสมอก็คือ Volume อ่ะมี มี อ่า ดีมาก มันจะเป็นแบบ pinch แล้ว hold อ่า อ่ะ ทีนี้เรามาทดสอบ ANC นะครับ เดี๋ยวใส่ก่อน จึ๊ก อุ้ย ใส่ดีเลย ใส่ก็กึกแล้ว อ่ะ ให้ดูนะครับ ใส่สบาย ใส่สบาย แล้วก็ใส่แล้วก็ตึง ตึงเลยเหมือนกัน ใช้ได้ อ่ะ ทีนี้เรามาทดสอบ Noise Cancelling นะครับ Noise Cancelling นะครับ ก็จะมีให้ปรับ นี่ High Mid Low Adaptive ก็มีนะ เออ นี่เราปรับ High เลยนะ ปรับ High เลยนะ อ่ะ ดูดีๆนะครับ ประมาณ หกสิบ นะ อ่ะ โอเค เรามาสรุปกันนะครับสำหรับ ANC เนี่ย ถือว่าแค่ใช้ได้ แค่ใช้ได้ ไม่เลว แต่ก็ไม่ได้แบบว้าว อะไรเงี้ย แค่แบบมีก็ดี มีก็ดี ดี มีก็ดีกว่าไม่มี อ่า เรียกว่าอย่างนั้น มีก็ดีกว่าไม่มี แต่ถามว่า โอ้โหไหมก็ไม่โอ้โห ส่วน Transparency ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่สุดเหมือนกัน คือยังได้ยินเสียงตัวเองวนอยู่ ยังได้ยินเสียงตัวเองวนอยู่ ก็อาจจะสัก คือทั้งสองอย่างเราให้ เจ็ดสิบ หมดเลยทั้งคู่ เพิ่มอันนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้เป็น แอล แด ซี ด้วยก็คือ High Res ด้วยนะครับ พอมัน pair เสร็จปุ๊บเนี่ย อย่าลืมนะครับ ต้องเข้ามาปรับ ซึ่งที่ปรับเนี่ยยากมาก ปกติแล้วเนี่ยจะให้ดูนะครับ ปกติเนี่ยเราสามารถปรับได้จากใน Setting ตรงนี้นะ จาก Setting ตรงนี้นะ ตอนแรกมันไม่ขึ้น นี่เราปรับแล้ว ตอนแรกมันจะไม่ขึ้น แอล แด ซี ตรงนี้เลย ไม่มีเลยนะ ต้อง มาเปิดตรงนี้นะครับ มันจะมีบนขวาตรงนี้ เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองกดตึ๊บเข้าไป Device Setting อ่า มันจะมี In Ear Detection Low Lag Mode นะนี่สำหรับเกมแน่นอน นี่ High Quality Audio นะครับ ต้องปรับขึ้นนี้ป้าง แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปที่กลับมาที่ตัว Setting ใน Bluetooth นะครับ จะมีให้เปิด แอล แด ซี เปิด แอล แด ซี ครับ อย่าลืม อันนี้เช็คให้ดูว่ามัน เป็น แอล แด ซี แล้วนะครับ อ่า Bluetooth Audio แอล แด ซี Sampling Rate เก้าสิบหก สามสิบสอง บิตแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็มาถึงจุดที่เราจะต้องมาทดสอบกันแล้วนั่นก็คือทดสอบ เสียง กันเลย เราจะทดสอบโดยใช้ มึงมายังไงไปอย่างนั้น <laughs> มึงตั้งให้กูมาอย่างไงกูไปอย่างนั้นนะครับ เพลงที่หนึ่งครับ รีวิวที่หนึ่งครับโอ้เสียงดีทีเดียวทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่ครั้งที่แล้วซีรีส์ที่แล้วเฮียมาก Nothing Stick เฮียอะไรไม่ไหวเลยอันนี้เสียงดีเลยครับเสียงดีเลยด้วยความที่มันเป็น แอล แด ซี ด้วยมั้งเออแล้วก็ถ้าให้อธิบายเนี่ย ตัวเสียงกลางนิดนึงอ่ะมันออกแบนนิดนึงอ่ะอยากให้มันอ้วนกว่านี้นิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แบนแย่แค่อยากให้อ้วนขึ้นนิดนึงจะดี ส่วนย่านต่ำเบสตัวนี้ได้ยินเป็นเม็ดนะแต่ไม่ได้ชัดแบบปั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 บเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเบสที่ดึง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 อย่างเงี้ยไม่ได้คมขนาดนั้นเรียกว่าไม่ใช่เบสคมแต่ว่าแน่นเสียงบนใช้ได้มี sparkling ถือว่าคุมให้ stage ออกกว้างได้ดีทีเดียวเป็น Nothing Ear ที่ดีกว่าทั้งหนึ่งและสองอย่างเห็นได้ชัดอ่ะเรามารีวิวที่สองดีกว่าครับ รีวิวที่สองครับ ก็ยังเหมือนเดิมคือเพลงเนี้ยเบสมันเล่นเล่นหนัก เพราะฉะนั้นโฟกัสที่เบสเลย ก็ไม่ไม่เป็นเม็ด เออไม่แบบ ไม่คมเรียกว่าเบสไม่คมแต่ไม่ได้แย่นะคือมันมีน้ำหนักแต่ว่ามันไม่คมย่านกลางใช้ได้แต่ว่าไม่ใช่โทนที่เราชอบไม่ใช่โทนที่เราชอบ ออกไปทางแอบแบนนิดนึงอยากให้อ้วนนิดนึงถ้าอ้วนอีกนิดนึงจะจะหล่อเลยส่วนย่านบน บางไปนิดนึง แต่ไม่เลวไม่โฉงฉาง คือถ้ามึงจะแบบไม่ได้เฉิดฉายก็อย่าไปรบกวนชาวบ้านอะไรเงี้ย จริงๆแล้วถ้าฟังรวมๆอ่ะมันแอบจะ color นิดนึงนะ เออ โดยรวมเนี่ยมันทำให้ stage ค่อนข้างออกไปทางกว้างได้ อ่ะ รีวิวต่อไปครับ เพลงที่สามครับ
I'm so tough. Can't you see me running?
รีวิวที่สามครับ ถ้าเป็นหูฟังที่สามารถผ่านสามเพลงได้ถือว่า จบครับ จบดีครับดี เพลงที่สามก็เอาอยู่ แน่นปัก แต่อย่างที่บอกอะเบสมันไม่ใช่เบสแบบกระทุ้งอะไม่ใช่แบบ มันเป็นเบสที่มีมวลไม่ได้คมแค่นั้นเอง แล้วก็ย่านกลาง ย่านสูงทำงานได้ดีโอเค เพลงนี้มิติวิ่งไปวิ่งมาทำงานได้ปกติ ก็ค่อนข้างจะ stage กว้างดี ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนึงครับ ทีนี้เราไป test ต่อไปครับ คือ test การ คุย
One two three four ทดสอบครับ ทดสอบ ตัวหูฟัง Nothing Ear A นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด Nothing Ear A เป็นไงครับ เราไม่มีหลอดใช้เขย่าเอาสี่ร้อยครับ จะได้ไหม เสียงขาดขาดหายหายไหม
อ่า จากการ คุยนะครับ ทดสอบการคุย ถือว่าดีผ่านผ่าน work work ไม่ต้องเป็นห่วงใครซื้อไปแล้วต้องการใช้การคุยนี่ ผ่าน ทีนี้มาถึงสรุป กันได้เลย อ่ะสำหรับวัสดุนะครับ เริ่มต้นปึ๊บ สวยแน่นอนคุณภาพดีแน่นอนนี่ Nothing Ear เนี่ย ไม่พลาดเรื่องนี้ แต่ก็คือพูดเหมือนเดิมตั้งแต่เวอร์ชั่นที่หนึ่งเลย ก็คือแบบเนี้ยมันขนแมวชัดๆเนี่ยเห็นไหมยังไม่ทันไรเลยเนี่ย โฟร์ เค น่าจะเห็นมันขนแมวมันจะง่ายมากอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีเคสอ่ะขอบอกว่าทันทีแกะออกมาแล้วใส่เคสทันทีส่วนตัวหูฟังเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนเดิมหูฟังนี่เขาอยู่ตัวแล้วตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งนะ ก็คือหน้าตาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวัสดุไม่ต้องห่วงครับการใส่สบายใช้ได้เลยรู้สึกไม่หลุดรู้สึกแน่นโอเคมาก ANC Transparent พอใช้ มีอ่ะย่อมดีกว่าไม่มีอ่ะโอเค แต่ว่ามีแล้วก็ไม่ได้ว้าว เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับเรื่องเสียงนะครับ ต้องบอกเลยว่า Nothing Ear เนี่ย พลาดไปตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่ง สอง หนึ่งเนี่ยถือว่ายังดีนะ ถือว่ายังดีนะ แต่สองเนี่ยเหี้ยมากจริงๆสำหรับเรานะ ใครจะชมหรือใครจะหาว่าเราเวอร์ก็แล้วแต่แต่เราแบบเกลียดเกลียด <laughs> เราเกลียด Nothing Ear สอง มาก ติ๊กสตึกเลยเนี่ย ไม่ได้หมดเลยนะ ไม่ได้เลย แต่ตัวเนี้ยถือว่าดีมาก ดีแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครใช้ iPhone เนี่ย เอ่อ Codec เอ เอ ซี ค่อนข้างทำได้ไม่เจิดจรัสเหมือนที่ฟัง แอล แด ซี แอล แด ซี ทำได้ดีมาก แต่ว่า เอ เอ ซี ยังทำได้ไม่ดีมากเท่านี้นะครับ ข้อเสียของเจ้าตัวนี้มันอยู่ที่แอปนะมันตั้งใจ มันตั้งใจมาอยู่แล้วให้เกิดความแบบเหลื่อมล้ำทางวรรณะ ตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ อี คิว ที่ละเอียด แต่ว่า อี คิว เนี่ยดูได้นะ มันจะแบบทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ คือถ้าเพิ่มเบส เพิ่ม mid เพิ่ม treble คือแบบไม่ได้แบบ อ่ะ ถ้ากูอยากจะเอาละเอียดกลางสูงกลางต่ำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เพราะฉะนั้น อี คิว เนี่ยก็แตะอะไรมากไม่ได้ แต่ยังดีที่มันทำมา balance ใช้ได้ อ่าส่วนอีกอันที่มีประโยชน์มากก็คือ Bass Enhance ครับ จะเพิ่ม Low End ที่ดี อันนี้น้อยครั้งที่เราจะบอกว่า เออ เพิ่มเถอะดีอะไรเงี้ย Bass Enhance เนี่ย ถ้าไม่เพิ่มอ่ะ ก็จะได้ยินเสียงเบสชัดๆของมันที่ไม่ชัดงงไหม <laughs> เบสชัดๆที่มันไม่ได้คม เออ ได้ยินตัวเบสชัดที่มันไม่คม แต่พอ Bass Enhance เนี่ย มันทำให้เบสเนี่ยดูมีกำลังมากขึ้น แต่ไม่คมอยู่ดี ไอ้เหี้ย <laughs> ด่าอยู่ก็ด่าขึ้นมา ก็ถือว่าเป็น Nothing Ear ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยเวอร์ <laughs> ดีดีดีชอบชอบถือว่าชอบเลย ถ้าจะให้คะแนนนะครับ ตึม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 เอาลืมเดี๋ยวใส่ก่อนกลับไปกับหน้าตามันจะน่าเกลียดมันจะแบบมีแต่มีแต่เคส เอาไปเลย ตึงตึงตรึนเก้า ดีมาก เป็น Nothing Ear ที่ไม่คาดหวังแล้วจะดี คาดหวังแล้วจะเหี้ย เหมือนครั้งที่แล้วคาดหวังแล้วเหี้ย แต่ครั้งนี้ไม่คาดหวังแล้วดี ราคาใช้ได้เลยนะครับ ราคา สามพัน กว่าบาทกับคุณภาพเท่านี้ไม่น่าเชื่อว่า Nothing Ear ทำราคาได้ดีทีเดียว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรีวิวหูฟังในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ได้ในหูฟังหน้าหน้า